สวัสดีจ้าทุกคน ทักทายกันอีกรอบนะจ๊ะ แม่ก้อยจ้า แม่ก้อย วันนี้แม่ก้อยมาสไตล์แบบคุณยาย มาเข้าครัวกับคุณยายก้อยนะคะ วันนี้คุณยายก้อยจะพาทุกคนมาล้างผักอีกแล้วค่ะ ต้องล้างค่ะ เพราะว่ามันมีสารพิษเนาะ เราก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรกว่าจะมาถึงเรา มาถึงเราก็ต้องล้างก่อนนะคะ เมื่อเช้าแม่ก้อยไปตลาดมาค่ะ ไปส่งบักหล้าน้อยมา แม่ก้อยก็แวะตลาดจ้า ไปสวยแน่เนาะ เพราะว่าตลาดเช้ามันก็วายแล้ว ก็เลยได้ผักมานะคะ ว่าจะไปซื้อเนื้อทอด เอ้ย ว่าจะไปซื้อเนื้อแห้งก็ไม่ได้ค่ะ มันหมดก่อน วันหลังค่อยไป วันนี้แม่ก้อยก็ได้ผักมาพอประมาณนะคะ มาล้างแล้วก็เก็บตู้เย็น เวลาจะกินก็สะดวกนะคะ ล้างให้สะอาด ปลอดสารพิษนะคะ กำจัดพิษในพืชผักที่เราซื้อมา แม่ก้อยก็จะได้ผักชีนี่ค่ะ ขาดไม่ได้เลย ต้นหอม ผักชี ตังโอ กะหล่ำ บักนาวเบิดจ้า บักนาวเบิดตู้ ก็เลยต้องเพิ่มสต็อก และก็ถั่วงอก เห็นถั่วงอกเขาทำเองค่ะ เขาบอกเขาไม่ได้ใส่อะไรนะ ส่วนมากถั่วงอกค่ะ ฟอกขาวเนาะ เขาบอกเขาไม่ได้ฟอกค่ะ คนนี้เขาทำส่งร้านพวกก๋วยเตี๋ยวพวกอะไรอย่างนี้ เขาปลูกเอง ก็เลยสนใจอยากกิน จัดเลยค่ะ เดี๋ยวจะจัดถั่วงอก ถั่วงอก ถั่วงอก จะจัดถั่วงอกงอกสักหน่อย วันนี้อยากกิน อ่ะ ต่อไปก็ล้างนะคะ แล้วก็จะเอามาแช่น้ำ ตามสไตล์แม่ก้อยค่ะ ที่แม่ก้อยเคยแนะนำนะคะ แม่ก้อยก็จะมา แม่ก้อยก็จะเอาล้าง ก็ใส่กับเบกกิ้งโซดา แล้วก็เกลือนะคะ ก็แช่ไว้นี่แหละค่ะ ใส่แล้วก็แช่ แช่ไว้ แช่ไว้ แล้วก็มาล้างใหม่ แช่ทิ้งไว้ไปเลยค่ะ ไปทำงานของเราต่อ อ่ะ เป็นหัวก็แช่ไว้ ถ้าถึงตัวเราค่อยมา นี่มา อันนี้มาอีกทีนึงนะคะ ใส่เกลือลงไปค่ะ เอาอีกเยอะหน่อย เบกกิ้งโซดาตามสูตรจ้า ใส่ลงไป จะทำให้ผักกรอบด้วยนะคะ เก็บได้นานแล้วก็เวลาเอามาทำกินมันก็ไม่เหี่ยวค่ะ แม่ก้อยบ่ค่อยมีเวลามาล้างทุกเทื่อดอก ล้างแล้วเก็บทิ้งไว้เลย สักเกือบเป็นอาทิตย์นี่แหละถึงจะหมด เวลาเฮาเฮ็ดกับข้าวก็ง่ายเนาะจ้ะเนาะ เฮาบ่ค่อยมีเวลาหรอก ช่วงแฮงเป็นครีเอเตอร์นี่ไม่มีเวลาเลยจ้ะ ทั้งวันเนาะ โอ้ สุดยอดอีหลี ถึงบอกว่าต้องขยันอดทน แต่ก็สนุก ไม่เป็นไรค่ะ ทำได้ เดี๋ยวจัดเมนูนี้เราจะเอามาโชว์นะคะ แช่ไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยมาจัดการอีกรอบนึง ขอบคุณที่ติดตามรับชมแม่ก้อยนะคะ แม่ก้อยไปทำงานอย่างอื่นก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ยายก้อยไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย